สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a runner นะครับผม I am a runner มารายงานตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนครับผมวันนี้6 โมงเย็นก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ เราจะมาซ้อมวิ่งนะครับผมวันนี้เราจะไปลองรันที่เบญจกิติกันนะครับทุกคนครับผมไป เลยนะครับทุกคนครับ โอเค วันนี้นี่อากาศสดใสนะครับผมนะไม่รู้ว่า วิ่งไปแล้วจะ ฝนจะตกหรือเปล่านะครับผมก็ <laughs> ลองลุ้นดูแล้วกันนะครับผมนะโอเค ไปกันดีกว่าครับทุกคนครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม วันนี้คึกนะครับผมโอเคไป
I don't ever slow up, no I don't take shit.
กันครับ
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got
เพิ่งรู้ว่ามันก็มี สถาปัตยกรรมเหมือน ของเมืองนอกเลยนะ <laughs> อันนี้ ไม่มีใครอนุญาตนะครับผม น้องๆเขา พ่นเองนะ
So descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You
ทุกคนครับ การวิ่ง Cityrun นะ เป็นการฝึกวางเท้าที่ เยี่ยมมากๆเพราะทุกคนก็น่าจะรู้ทุกคนว่า ฟุตบาทของกทมเนี่ย แม่ง ไม่เรียบครับทุกคน มันทำให้ เราต้องวางเท้าแบบว่า เราต้องมีสมาธิในการวางเท้าครับทุกคนครับเนี่ยดูดิ มันไม่สามารถที่จะ วิ่งตรงๆ แบบเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบตรงในกระเบื้องแผ่นเดียวกันได้อ่ะมันต้องแบบว่า แบบต้องอ้อมอ่ะเห็นไหม เหนื่อยเว้ย มันต้อง เห็นไหมนะทุกคนมันจะแบบกระเด้งกระเดิดไปหมดมันไม่เรียบอะทุกคนครับ ทำให้เราฝึกการวางเท้าในการวิ่งเร็วได้ครับทุกคน
Go play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always
วิวสวยๆที่ แยกคลองเตยนะครับผมแล้วก็ได้เห็นสถาปัตยกรรมสายไฟครับนี่ สวยงามสวยงามนะ นี่ โอ้โหเป็นไงเป็นไง โอเคไปต่อนะครับ
Take it, I'm chasing a dream that I've had for Several ages of vacant modern kingdom for the
ศูนย์ประชุม แห่งชาติสิริกิติ์นะครับผมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผมทุกคนครับ เนี่ยนะที่ เขาจะใช้ เป็นสถานที่ จัดงานประชุมของ เอเปกนะครับผมนะ เดือนพฤศจิกายนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เนี่ยครับ สวยๆนะครับ โอ้กี่โมงแล้วเนี่ย5 กิโลครับ ไปต่อนะครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่บน เส้นทางของ สวนเบญจกิตินะครับผม อยู่ด้านในแล้วนะครับวิ่งมาได้6 กิโลกว่าแล้วครับ ก็ จะ ไปสู่ สวนเบญจกิติเฟส 3นะครับผมซึ่ง เปิดให้เต็มลูปแล้วนะ เดี๋ยวจะ ถ่ายแบบเต็มลูปข้างล่างกันนะครับผมเพราะว่าคลิปที่แล้วถ่ายบนสะพานไฟไปแล้วนะครับ สวยไหม สวยไหมสวยไหม สวยว่ะ ตอนนี้ผมเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไป มุมสุดๆตรงนู้นเลยนะไปตรงทางเขาเรียกว่าอะไรอะ ทาง เชื่อมที่จะไปสวนลุมพินีครับผมทางเขาเรียกว่าทางเขียวแล้วกันเนาะ เนี่ยครับปกติเราจะ วิ่งเข้าไปในนี้กันใช่ไหมเพราะว่า ตรงนู้นนะมันปิดนะครับทุกคน ก็ แต่วันนี้เรา ตรงนู้นนะสร้างเสร็จแล้วนะครับ เป็นถนนสร้างเสร็จแล้วสวยสวยมากสวยมากแล้วก็ไม่ค่อยมีคนวิ่งด้วยนะครับ เนี่ย ปกติแล้วเข้าไปตรงนี้นะครับ มันสุดแค่ตรงนี้ครับทุกคน เนาะ โอ้ย เป็นไงเป็นไง ไม่มีใคร ร่มรื่นนะครับ ตอนนี้ เพจ เฉลี่ยคือ 6.40 รู้สึกว่าแม่ง เร็วไปว่ะ เหนื่อย ไม่วิ่งมาได้7 กิโลนะครับ แม่ดูวินเทจ ดูวินเทจนะครับทุกคน ดูดิ ตรง เขาน่าจะทำเป็นอะไรสักอีกอย่างหนึ่งนะ เป็นดูแบบวินเทจวินเทจนะ น่าจะเป็นโรงเพาะชำ ก็ได้นะครับทุกคนครับ7 โลแล้ว โรงงาน3ไม่รู้โรงงานอะไรคือพื้นที่ตรงนี้มันน่าจะเป็นพื้นที่ของ โรงงานยาสูบเก่าเนาะ แล้วตรงนู้นครับผมเห็นไหม ไฟไกลๆตรงนู้นนะคือ ทางเชื่อมสะพานเขียวที่จะไป สวนลุมพินีครับ นี่ทุกคนตรงนี้สวยครับ ตรงนี้ไม่แล้วก็ไม่ค่อยมีคนวิ่งด้วยแล้วเขาจัดแสงสว่าง ดีจังทุกคน แล้วดูข้างบนเป็นกับสะพานไฟครับ เนาะ เนี่ยครับมันก็จะไปเชื่อมกับ อะไรอะ ทางเชื่อมทางด่วนเนาะ ที่จะไปสวนลุมพินีครับผมโคตรสะดวกเลยทุกคน เนาะ นี่ครับ สวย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  อยู่ๆผมก็อยากจะรู้ครับว่า รอบเต็มๆเนี่ย ของสวนเบญจกิติเฟส3ที่เพิ่งสร้างเสร็จเนี่ยครับผม มันกี่กิโลใช่ไหม อยากจะ ทำข้อมูลให้เพื่อนๆรู้เหมือนกันนะว่าถ้าวิ่งรอบเต็มของ สวนเบญจกิติเฟส3เนี่ยกี่กิโล ก็เลย ต้อง ลงทุนวิ่งอีกรอบหนึ่งครับผม นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า รอบหนึ่งเต็มๆอ่ะ มันกี่กิโลกัน โอ้ย ไปครับ เนี่ยครับให้ดูวิวข้างล่างบ้างครับ สะพานไฟยาวๆเลยดูดิ ใกล้จะครบรอบแล้วครับทุกคน น่าจะ รอบเต็มของสวนเบญจกิติ นะครับ ประมาณนะ 2.65 กิโลครับผม นะ 2.65 กิโลครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานไฟอีกรอบหนึ่งเราก็กลับบ้านแล้วครับ โอเค เราใช้ความเร็วเยอะไปนะครับผมวิ่งไปก็เจ็บตรง ต้นขานี้นะนิดนึงนะ ก็เลยหยุดทำความเร็วนะครับผมแล้วก็ ไป นี่ดีกว่า แวะ uphill เดี๋ยวนะครับผม rolling ไปเรื่อยๆนะครับ ที่สะพานไฟนี่ครับ คืองี้ทุกคน สาเหตุที่เปลี่ยนมาเดินนะเพราะว่า เรารู้สึกว่าเราวิ่งเร็วไปใช่ไหมแล้วก็เจ็บตรง ต้นขาข้างๆสะโพก นะครับผมก็ วิธีการที่ ดีคือว่าสารภาพเลยว่าวันนี้ไม่ได้ยืดเหยียดนะครับผมทุกคนก็เห็นเมื่อตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับผมไม่ได้ยืดเหยียดเลยนะครับผมก็ เป็นนิสัยเสียอย่างหนึ่งเลยแหละของผมเองนะครับผมก็ ไม่ดีเลยเนาะ นะครับผม ก็ พอมันเจ็บตรงข้างๆสะโพกตรงนี้นะครับทุกคนครับ ก็ต้องเปลี่ยนวิธีครับผมเปลี่ยนกล้ามเนื้อในการเคลื่อนไหวบ้างนั่นก็คือการเดินนะครับผมคือเวลาเดินเราเดิน uphill เราเดินเป็นแบบ rolling อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะเปลี่ยนชุดกล้ามเนื้อนะครับผมมันก็ทำให้ คลายได้นะครับผมกล้ามเนื้อมันคลายได้นะครับผมกล้ามเนื้อมันตึงอยู่ครับทุกคน เนาะ นะแม้กระทั่งการที่เราจะ เดินขึ้นบันไดหรือว่าเดิน uphill หรือว่า ลงเป็น rolling เป็นทาง rolling ทางลงอะไรเงี้ยนะครับผมคือต้องบอกว่าต้องเรียนให้ทราบว่า มันใช้กล้ามเนื้อคนละชุดกันพอใช้กล้ามเนื้อคนละชุดกันนั่นก็แสดงว่าเราได้ ใช้กล้ามเนื้อแบบ คนละที่กัน คนละที่กับที่เราเจ็บเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ มันคลายได้กล้ามเนื้อมันคลายได้แล้วกันเนาะอธิบายลำบากเนาะ อธิบายแบบเป็นศัพท์แพทย์อย่างเงี้ยลำบากเนาะ เราก็ไม่ใช่นักกายภาพเลยนะแต่เราก็ อาศัยว่าอ่านบ่อยครับทุกคน นะตอนนี้ ผมพาทุกคนอยู่บนสะพานไฟนะครับผมนะ คลิปเต็มๆผมลงให้ไปแล้วนะครับผมสำหรับสะพานไฟตรงเนี้ยนะโคตรสวยเลยทุกคนดูดิ นะ สวยว่าสวยว่าสวยว่าโอเค เดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันแล้วนะครับวันนี้น่าจะได้สัก 19-20 โลแหละนะครับโอเค เจอกันเจอกัน เจ็บครับผมพยายามประคองครับ พยายามวิ่งประคองโซน2นะทุกคนครับ ก็ถ้าแบบแวะไฟแดงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ ยืดยืดตรงนี้ครับก้มต่างลมครับโอ้โหมันจะตึงๆนะทุกคนครับ โคตรตึงเลย ตึงมากครับทุกคนก็นั่นแหละ มันทำให้ ช่วยได้นะครับผมที่ผ่านมา 2-3 กิโลที่ผ่านมานะครับผมก็พยายามเคาะเรื่อยๆนะครับผมเคาะโซน2นะครับผม ก็ดีขึ้นนะดีขึ้นต้องไม่ให้เจ็บอะเนาะ พยายาม save ตัวเองที่สุดนะครับผมเวลาวิ่ง cityrun อะเนาะเพราะว่าเดี๋ยว มันต้องขึ้นรถมันต้องขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่ารถเมล์กลับบ้านนะทุกคนนะต้องเอาให้จบคอร์สนะครับเนาะ โอเค19 กิโลครึ่งนะทุกคนจะ20 กิโลแล้ว ลืมกินน้ำ มีหน้า ทำไมเหนื่อยชิบหาย ลืมกินน้ำครับทุกคนตั้งแต่โลที่1เลยนะครับ เดี๋ยวต้อง เจอเซเว่นพอดี กินน้ำเลยดีกว่าทุกคนไม่ไหวแล้วว่ะ โอ้โห 19.5 โลนะครับ ไม่ไหวว่ะ อะไรวะลืมกินน้ำได้ไงวะเนี่ย ก็เป็นปกตินะครับผมตอนนี้ วิ่งได้ 19.6 กิโลแล้วนะก็ อีก400 เมตรก็ เดินแล้วกันเนาะ เดินไปเรื่อยๆนะครับผมก็ เนี่ยแหละแวะจริงๆแล้วมันต้องกินทุกกิโลนะแต่ว่าผมวันนี้ผมลืม ผมก็เลยเบิ้ลซะเลยนะเอาน้ำอัดลมมาขวดหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าขวดหนึ่งนะครับผมนะก็ช่วยได้เยอะแหละนะครับ ก็ลองดูแล้วกันเนาะ วันนี้น่าจะ20 โลนะครับผม20 โล เพจ720ประมาณนั้นนะครับผม กลมๆไปเนาะ วิ่งเร็วนะวันนี้วิ่งเร็วไม่รู้จะวิ่งเร็วทำไมที่อะไรเนี่ยแม่งแบบ คึกมากคึกมากจนลืมยืดเหยียดลืมยืดเหยียดก็เจ็บครับทุกคนครับผม เจ็บปุ๊บแม่งก็ พังนะครับ วิ่งไม่ได้นะครับผมก็ต้องแบบจ็อกโซน2เอาครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันกับ I am a runner กันด้วยนะครับผม I am a runner ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับ